สวัสดีค่ะดีคลิปแท้มามีมิท้ายสะกะล้องปลาเล้าที่จั๊นเนี่ยโซราโอ้เซนซิជីจายะอ๋อ3เซกันเฉยไปบ่ามั้ยไอ้เนี่ยอ๋อท้ายสะกะล้องเลี้ริโหใส่แท้มาไลฟ์เปียวมา damage บ่อเปิญมาบ่เนาะเอาละไลฟ์เปียวไปแล้วมาเซนซิជីจายะอ๋อจะไปโซเร่สะกะล้องเนี่ยอะสัพอยู่มาဖြစ်ပါတယ်ทีแท้มาวัตตา15จองရှိတယ်ไอ้15จองแท้มาโกอ่ะဘယ်ຫນောင်းရရတယ်ဆိုတာဟိုအာเซนซิជីจายะอ๋อเนาะ ตัวแม่สวยตรงสักแกจะไปเดี๋ยวเนาะจะไปจะไปตัวน้องแม่สวยไทยลพบลูุรีมาเลยจะไปแล้วแล้วสวยเลยจะกล่างโ่าเท่าไรแม่สวยตัวน้องแม่สวยที่ไปต้องน่ารักเนาะจะไป like like แล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว ตัวมาลาลูมีแม่สวยงจะไปไหมเฮาล่ะไหมสวยจะกับงงานลาสวยอะไรไปแต่อย่าเด๋จะไปไหมจะไปไหมจะไปไหมตัวมาลาเบดูแนตัวมาแลสวยเงยไทยโรบลูยอมมาแลจะไปกับใครเบดูแน่ตัวมาแลจะ ไปกับใครจะไปกับใครใครสระเบาดูแลกับสระเนอ่ยูบ่เนาะเบนานายีตวัวมาเลยจะไปกี่โมงเฮาละ่ะกี่โมงสระเบานานายีแลลูกจอยลาบอเนาะจะไปกี่โมงจะไปกี่โมงมันจะละ่ะอะกูตวัวเมา จะไปตอนนี้เดลมาเฮาจะไปเดี๋ยวนี้อย่าหลหนเนาะไปหาตรงตรงยาบาเลยจะไปตอนนี้เดลมาเฮาจะไปเดี๋ยวนี้เบนนี่ตัวมาเลยจะไปวันไหนวันสุรานียากรุ๊ปโได้ไหนสุรากาอะอเมซกาโลโมเนาะเบนนี่ตัวมาเลยจะไปวันไหนจะไปวันไหน มันนับแซนตัวแหม่สวยบรรลุยมแล้จะไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันนับแซนจะไปพรุ่งนี้จะไปพรุ่งนี้จะไปพรุ่งนี้อะคู่ชัดเช่นตัวแหม่จะไปทันทีทันทีสระชัดเช่นเนาะจะไปทันทีจะไปทันที จะไปทันทีตั้งแงเจนแน่ตัวเมย์ปรบมือเลยจะไปกับเพื่อนเพื่อนจระแงเจนปาจะไปกับเพื่อนจะไปกับเพื่อนจะไปกับเพื่อนเฟเนยียโกตัวมาแลเละไทยร,รูปปรบมือเลยจะไปที่ไหนจะไปที่ไหนจะไปที่ไหน เบโลตัวมะเลจะไปยังไงจะไปยังไงจะไปยังไงตัวดอมาลาจะไปหรือยังจะไปหรือยังจะไปหรือยังอตูตูตัวมาลา จะไปด้วยไหมเดีาา๋ยวเขาจะไปด้วยกันไหมย่าเลยเนาะจะไปด้วยไหมจะไปด้วยไหมเน้าสงสังหารลมยาวอารม์ตัวดอแมนเนาะจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะอคู่โจราเรศกับรองรีอาร์อาลองสังหาซาจอมสิเดเนาะเป็นอารม์แมนเนสราโอก็แมนทำไมยีบวะ ဒီလိုမျိုးคลิปလေးจ่ายတယ်ဆိုရင်แหละนอกตะคาวทีโลอ่าอแซนซิตเตะสอลองเลริโหอดุตกวาเลจินตวาจายาอองจะไปแล้วนะบ๊ายบาย